ล่าช้าทำไม
ฮัลโหลสวัสดีครับเพื่อนๆผมประสินวิริยะไพศาลกิจ
ล่าช้าทำไมต้องล่าช้าแล้ว
เรียกได้ว่าโป้งก็ได้นะครับอาชีพ Forex
ไหนแชร์หรือยังแชร์สี่สิบเก้าทุกท่านแชร์ครับรบกวนด้วย
Trader Full Time
ฟังเฟซบุ๊กแชร์หรือยังถ้าแชร์กดหนึ่ง
วันนี้ก็จะแบ่งปันคลิป
ไม่แชร์ร้อยหน่อย
จากเหตุการณ์ตัวเลข Non-Farm ประกาศเมื่อคืนนี้นะครับทุ่มครึ่ง
เฮ้ยทำไมมันรีบขึ้นมา เฮ้ยใครทีครับกดที
มาดูว่าพอร์ตที่ผม
กดหนึ่งทีค่ะ
ดูแลอยู่
ย้ำนะครับโอ้โหตอนนี้คนดูทั้งหมด
นะครับผม
สองพันแปดร้อยท่านมา
เอามาให้ดูสองพอร์ตนะครับ
มา มา
สองพอร์ตนี้เนี่ยต่างกันที่ว่าพอร์ตนึงเป็นพอร์ตเล็กอีกพอร์ตหนึ่งเป็นไซส์กลางนะครับ
ย้ำนะ เกียร์วันนี้หรือไม่รอดูครับ พอกำไรเข้าทีครับผม
พอร์ตไซส์เล็กเนี่ยมีการวางแผนและผิดพลาดจากพอร์ตนะครับ
ซึ่งกดไหมก็ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นจริงไหมเพราะว่าเราจะเอาเพียงสองข้อที่
มี เงินทุน สามพันห้าร้อย กับกำไรประมาณสัก สี่พัน
ตอนนี้ทองขึ้นเยอะแยะเลยทำไมถึง
นะครับพอร์ตติดลบเลยนะครับจากพอร์ตหน้าพอร์ตสี่พันทุนสามพันห้าร้อย
เพราะว่า ทุกครั้งเวลาที่ทองขยับก็ขยับ มัก
กลายมาติดลบสาห้าร้อย ห้าร้อยเนี่ยตามที่คุณลูกค้าเห็นเพื่อนๆเห็นเลยครับ ห้าร้อย
ยังเนี่ย
กว่าเหรียญ
เฮ้ย
เราก็มาดูว่าคืนนี้นะครับการคาดเดาการวางแผนของเราการแก้เกมของเราเนี่ยสามารถพลิกสถานการณ์จากติดลบเนี่ย
ว้าย กันโดนได้ไหมเนี่ย กันโดนได้ไหมเนี่ย มาแล้วจาน จาน ไม่นี่มาแล้วอ่ะได้ไหม
กลับมา ทวง
กันมาถือให้เด็กมันดู
ทุนคืนและทำกำไรในพอร์ตติดลบห้าร้อย
ให้เด็กมันดู
กว่าเหรียญนี้ได้ไหม
พร้อมหรือยัง
เดี๋ยวมาตามดูกันครับ
พร้อมหรือยังกดไปมาเนี่ย
ผมก็เปิด
พร้อมยัง
เพจคุณภูรินะครับดูไปด้วย
เด็กมันดู
เพราะคุณภูรินี่เป็นสายข่าวนะครับ ตอนนี้ติดลบอยู่นะกับนี้กำไรมา สองพันสามร้อย แล้ว แต่เป้าหมายเราตามทุนคืนคือ สามพันห้าร้อย แต่ว่าพอร์ตนี้จริงๆอ่ะ ผมถอนกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปละ คือได้ทุนคืนไปละ ตอนนี้เอากำไรมาเล่น ตอนนี้ขาดทุนกำไรไปนะครับ ตอนนี้จะทำตามทุนที่เป็นกำไร คืนอยู่ นะครับ เป้าหมายคือ สามพันห้าร้อย และกำไรอีกไม่ต่ำกว่า พัน ถึง สองพัน เหรียญ เรามาดูกันครับว่าคืนนี้จะได้ตัวเลขที่เท่าไหร่ ตอนนี้ก็ขึ้นมาที่ สองพันแปดร้อย แล้วนะครับผม เพราะว่าตัวเลข Non-Farm ออกมาทุกคนคงรู้อยู่แล้วครับ ออกมาต่ำกว่าคาดการณ์ ต่ำกว่าคาดการณ์ก็ส่งผลนะครับ ลบต่อดอลลาร์ ก็ทำให้ราคาทองพุ่งปรี๊ดเลยครับ เมื่อคืนเนี่ยพุ่งมานะครับ หกพัน กว่าจุด
ไม่รูด
จากตัวเลข Non-Farm ที่ประกาศนะครับผม
ฟันธงไม่รูด
ก็การเทรดมีหลายเทคนิคครับนะครับ
ใครเดาได้กดหนึ่งมา
ถ้าเทคนิค
เต็มเหนียว
สายเทคนิคก็จะดูกราฟ
เต็มเหนียว
นะครับ สาย อี เอ ใช้บอทนี่เทคนิคมีหลายอย่างนะครับผม
เต็มเหนียว
นะครับแนวรับแนวต้านนะครับผม
กูไม่สนแล้ว
ฟิโบนัสซี่นะครับ
ปิด ใครจะต่อถือไปก่อน
นะครับ indicator ต่างๆนะครับ อี เอ ต่างๆ แต่ผมเนี่ยเป็นคนเทรดที่
สามพันไปไป
เทรด ไม่ได้ใช้เทคนิคเยอะ
เดาไอ้เดาอันนี้
นะครับ
เดาเดาลูก
ตามที่เขาเคยบอกกันนะครับ ประโยคทอง เทคนิคแพ้ข่าว ข่าวแพ้คน คนแพ้ใจตัวเอง สุดท้ายแล้วเนี่ยมันมาจบที่จิตวิทยาทางเทรดครับ นะครับ เอ็ม เอ็ม ดีไหม อาร์ เอ็ม ดีไหม สามข้อนี้เป็นสิ่งเป็นสิ่งที่ผมยึดถือในการเทรดของผมสไตล์ผมนะครับ โง่เรียบง่ายแต่สวายนะครับ ตอนนี้ตัวเลขก็ขึ้นไปแล้วนะครับ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ กว่านะครับ เป้าหมาย สามพันหกร้อย ตามที่นักวิเคราะห์ต่างๆนะครับไม่เป็นเมธทองสุขเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับหลายเจ้าหลายนะครับ ที เค เอ่ยหลายที่นะครับ ที เค Trading ก็ สามพันหกร้อย ผ่านแน่นอนนะครับก็มาดูว่าคืนนี้ตัวเลขประกาศถึงผ่านผ่านหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆตามข่าวแล้วเมื่อคืนแตะ สามพันหกร้อย ไปเรียบร้อยแล้วนะครับและผมมองไปที่ สามพันเจ็ดร้อย เรามารอลุ้น สิบเจ็ด กันยา ครับเฟดจะประกาศอัตราดอกเบี้ยคุณเจอโรมพาเวลถูกกดดันหนักจากทรัมป์นะครับพ่อใหญ่ทำเรานะครับก็ดูว่าราคาจะขึ้นถึง สามพันเจ็ดร้อย ไหมพอร์ตนี้ก็จะทิ้งยาวนะครับจะทิ้งยาวรอ สิบเจ็ด กันยาส่วนพอร์ตอีกพอร์ตหนึ่งนะครับ ส่วนพอร์ตอีกพอร์ตหนึ่งตัวเลขก็ยังขึ้นไปอยู่นะครับอีกพอร์ตหนึ่งก็เป็นพอร์ต หนึ่งหมื่น เหรียญ นะครับเป็นพอร์ต หนึ่งหมื่น เหรียญตอนนี้มาดูพอร์ตเล็กก่อนเนี่ยจะแตะ สามพันห้าร้อย ละใกล้ละนะครับ แต่เมื่อคืนก็สามารถเอาทุนคืนมาได้นะครับแต่ทุนคืนมาได้ตอนนี้รอรอกำไรอย่างเดียวผมก็ได้ cut ไม้ sell เมื่อคืนเมื่อคืนออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับจากการบริหารพอร์ตบริหารหน้าตัก เข้าที่เข้าทางเรียบร้อยแล้วนะครับก็เหลืออยู่แค่สองไม้นะครับเดี๋ยวจะเอาภาพนิ่งให้ดูด้วยหลังจากลงคลิปไปใน ช่องทางสื่อต่างๆของผมจะเป็น Facebook นะครับ YouTube นะครับหรือว่า แอปแดงแอปฟ้าแอปเขียวแอปดำอะไรอย่างเงี้ยนะครับตามดูกันไปนะครับตอนนี้ก็ สามพันสองร้อย ราคาก็จะขึ้นขึ้นแล้วก็มีการย่อบ้างนะครับแต่เมื่อคืนนะครับไปค้างสุดนะแตะที่ สามพันหกร้อย แล้วก็ย่อลงมานะครับผมถ้าเพื่อนๆตามข่าวคงทราบตัวเลขกันแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นนักเทรดกันอยู่แล้วอ่ะมาดูอีกพอร์ตหนึ่งเนี่ยทุน หนึ่งหมื่น เหรียญ นะครับกำไรเก็บไว้แล้ว สองพัน นะครับผมแต่หน้าพอร์ตตอนนี้หมื่นเหรียญละกำไร หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละนะครับ นะครับ เป้าหมายจริงผมอะกะว่ากำไรสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยต่อเดือนนะครับนี่ก็ครบเนี่ยวันนี้เช้าเนี่ยครบหนึ่งเดือนพอดีนะครับเดี๋ยวมาดูว่าครบหนึ่งเดือนแล้วพอร์ตผมเนี่ยนะครับสะสมกำไรเท่าไหร่นะครับแล้วก็หน้าพอร์ตกำไรอยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมตอนนี้ราคาก็นะครับก็ขึ้นไปเลยเห็นไหมครับผมมีไม้ sell ติดค้างเยอะมากแต่ว่าเผอิญว่า lot size ระหว่าง sell กับฝั่ง buy เนี่ย นะครับฝั่ง buy มีมากกว่าพอสมควรก็ทำให้พลิกสถานการณ์จากติดลบกลับมาบวกได้นะครับเนี่ยกราฟย่อลงมาเห็นไหมครับนี่ time frame เอ็ม สิบห้า นะครับแต่วางเนี่ยเวลาวางผมดูแนวรับแนวต้านที่ time frame ดี หนึ่ง เป็นต้นไปนะครับขึ้นไปส่วน เอ็ม สิบห้า ก็ได้ดูระหว่างที่กราฟผันผวนนี่แหละก็มาดูนะครับผม แล้วก็เริ่ม วาง ที พี ละนะครับผมเพราะว่ามันจะมีไม้ buy นะครับที่อยู่ยอดยอดข้างบนนะครับเราก็จะมาตั้ง ที พี กันนะครับที่ปลายไส้เลยนะครับผมตอนนี้ปลายไส้เนี่ย มัน สามพัน สามพันห้าร้อย กว่านะครับ สามพันห้าร้อยแปดสิบสอง เราก็จะมาตั้ง ที พี ที่ปลายไส้นะครับก็จะเก็บเนี่ยไม้เนี่ยครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ฝั่ง buy เนี่ยครับนะสามห้าหกสอง วางไปแล้วเรียบร้อยนะครับ สามห้าหกหนึ่ง วางไปเรียบร้อยมา สามห้าห้าแปด ไม้ที่ต่ำลงมานะครับก็ปลายไส้ครับนะครับ แปดสองจุดหนึ่งห้า แปดสองจุดศูนย์ศูนย์ ว่ากันไปนะครับผม แล้วก็ ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับอีกไม้หนึ่ง ครับจะวาง ที พี ทั้งหมด
แต่พอเราเห็นอีเวนต์ตรงนี้แล้ว
สี่ไม้
ตรงนี้ขนาดไหนครับ
จะเก็บไม้ ศูนย์จุดสองศูนย์ ล่างสุดไว้อีกหนึ่งไม้นะครับผมนะครับ
สามสิบ แล้วถ้า
เพื่อทำกำไรใน
ตัวแน่นอน
โอกาสต่อไป สิบเจ็ด กันยาคือเป้าหมายครับนะครับ ตอนนี้มีอยู่หมดห้าไม้ ผมวาง ที พี ไปสี่ไม้
ได้
ไม้ล่างสุดเก็บไว้ก่อนนะครับ เพราะมันอยู่ต่ำสุดนะครับ ก็คาดหวังว่าราคาแบบนี้ไปไกลขนาดนี้โอกาสที่จะย่อตัวกลับมายากมาก นักวิเคราะห์หลายที่จะบอกว่า สามพันสามร้อย จะไม่เห็นอีกแล้วนะครับ สามพันสามร้อย จะไม่เห็นอีกแล้ว ผมบอกเลยว่า สามพันห้าร้อย ก็ยากแล้วครับ สามพันห้าร้อย ก็ยากแล้วนะครับ การจะลงราคาจะลงมานี่ยาก ตอนนี้เนี่ยถ้าตราบใดที่ทรัมป์ยังเป็นประธานาธิบดีอยู่นะครับ ทำให้เศรษฐกิจโลกเนี่ยนะครับ โอ้โห แม่งเกิดอาการ new new order กันนะครับ
ถ้ารู้ถ้ารู้ตี
ผมคิดว่าราคาก็คงยังพุ่งทะยานอยู่สำหรับทองคำนะครับ เพื่อกดดันดอลลาร์ให้อ่อนตัวลงทรัมป์ต้องการให้ดอลลาร์อ่อนตัวลงเพื่อให้เฟดจะลดราคาดอกเบี้ยให้ดอลลาร์อ่อน เพราะสหรัฐเป็นหนี้หนี้เยอะนะครับ หนี้พันธบัตรนะครับ เยอะมากนะครับต้องการให้ราคาดอลลาร์อ่อนก็ทำให้หนี้เขาลดลงไปด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็ สามพันห้าร้อย แล้วนะครับ แตะที่ สามพันห้าร้อย แล้ว เราก็ค่อนข้างเบาใจว่าจากพอร์ตติดลบนะครับ เราแก้สถานการณ์สามารถทูกับทวงทวงทุนนะครับ ที่เป็นกำไรนะครับ ทุนจริงๆอ่ะถอนออกไปแล้วนะครับ วันนี้เอากำไรมาเล่น ตอนนี้เราก็ทวงทุนที่เป็นกำไรเนี่ยกลับคืนมา แล้วก็กะทำกำไรเพิ่มนะครับ ส่วนพอร์ต หนึ่งหมื่น เหรียญตอนนี้กำไรไปแล้ว สี่พัน นะ เพราะเราปิดมาแล้วอีก หนึ่งพันเก้าร้อย กำไรสะสมตอนนี้ สี่พัน แล้วนะครับ แล้วก็หน้าพอร์ตถ้าเกิดปิดตอนนี้ก็กำไรไม่ต่ำกว่า หมื่นสี่พัน ถ้าปิดนะคืนนะครับ แต่ยังนะครับ เพราะผมรอ สิบเจ็ด กันยาเหมือนกันนะครับ พอร์ตนี้ครบหนึ่งเดือนนะครับ กำไรแล้วตอนนี้เนี่ยนะครับ เก็บเก็บเข้าพอร์ตสะสมไปแล้วเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ
ใครเห็นกด
หนึ่งเดือนกำไรละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่หน้าพอร์ตยังมีอีก หนึ่งหมื่น ถ้าจบได้ตามที่ผมตั้งเป้าเอาไว้นะครับ หนึ่งเดือนกับอีก สิบเจ็ด วัน นะครับ ไม่เกิน ยี่สิบ วันจะกำไร หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับพอร์ตนี้นะครับผม หนึ่งเดือน ยี่สิบ วันกำไร หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เป็นจังหวะไม่ได้ทำหนีได้ทุกครั้งนะครับ เป็นจังหวะโอกาสจริงๆ แต่ส่วนใหญ่ก็เฉลี่ย สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ ผมเล่นยาวเดือนหนึ่งถึงจะเคลียร์ปิดออเดอร์ทีหนึ่งนะครับ ผมไม่ได้เล่น day trade อย่างมากเร็วสุดก็ week สองสัปดาห์ครั้ง หนึ่งสัปดาห์ครั้งในการปิดนะครับ ถ้ามันพอร์ตเล็ก พอร์ตใหญ่ก็จะเนี่ยเฉลี่ยเป็นเดือนนะครับผม ตอนนี้ราคาก็ สามพันห้าร้อยแปดสิบห้า สูงสุดไปแล้ว แต่เมื่อคืนแตะไปแล้ว สามพันหกร้อย เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลุ้นกันต่อไปว่าสถานีหน้า สามพันเจ็ดร้อย แค่ปากซอยแน่นอนครับเพื่อนๆนะครับผม แต่มีการย่อแน่นอนครับ หาจังหวะย่อแล้ว buy ย่อแล้ว buy กันดีๆนะครับผม ก็การเทรดของผมก็เป็นสไตล์นี้ครับ โง่เรียบง่ายแต่ Survivor นะครับผม โอเคครับผม อ่าตอนนี้เราก็กรอบหน้าจอไว้นะครับดูว่าตอนนี้ราคาหน้าพอร์ตรวมกับทุนสะสมมีอยู่เท่านี้นะครับผมเราก็มาดู
มาดูกัน
นะครับคำนวณดูซิ
มีอะไรเหตุการณ์อะไรไหม
นะครับ กำไรเท่าไหร่ประมาณ สี่แสน กว่า
สมควรแล้วเนาะ
นะครับแจ้งให้กลุ่ม
โอเคถือว่าวันนี้สนุกสนานนะครับ
เพื่อนๆทีมงานนะครับรับทราบตอนนี้สถานการณ์พอร์ตนี้ไปถึงไหนแล้ว
เห็นภาพเห็นภาพเห็นภาพ รอลุ้นว่าตลาดจะ sideway ออกหรือยัง
นะครับ
แต่ตอนนี้ all time high เริ่มออกมาครับ all time high แล้ว all time high แล้วตามหรือเปล่าไม่รู้
ได้ตังมาก็มีการแบ่งเฉลี่ยนะครับแบ่งๆนะครับเปอร์เซ็นต์กันให้กับทีมงาน
นะครับ
พี่ๆน้องๆนะครับกันไปนะครับที่มาช่วยกันทำงานของเรานะครับผม
ใช่ตัวตัวเลขไม่อวยพ่อครับแต่ตัวเลขยันไปหาเฟดครับ
ก็เป็นทีมงานที่ผมเริ่มที่จะเริ่ม
จานครับขยับกราฟหน่อยครับมันขึ้นไปชนแล้วมันไปต่อไม่ได้เช็ดโดใจเย็นๆไอ้หนูใจเย็นๆ
ออสอนเขานะครับเขาเขาเข้าขึ้นมาเรียนรู้ใหม่แล้วก็เริ่มสอนเขาแล้วก็เราจะมีโปรเจกต์ทำร่วมกันถ้ามีโปรเจกต์นี้เดินทางไปได้นะครับเริ่มต้นได้เราก็จะมีการแบ่งนะครับกำไรส่วนนี้
เออคนเรา นะครับ ผมว่าไม่ไหลกลับที่เดิมหรอกเพราะว่าตอนนี้การ selling ของเขาประมาณเจ็ดถึงสิบเหรียญนะเบาๆนะ เออ
นะครับให้กับทุกคนเอาไว้นะครับ
ต้องคอยอยู่ระหว่างช่วงราคาไหนที่มันน่าจะทุบอ่ะเดี๋ยวผมจะหาให้
เป็นการตอบแทนที่ได้มาร่วมงานกันสวัสดีครับผมแค่นี้ครับ